จะรู้ได้ยังไงครับว่าองค์กรของเราทำงานเป็นทีมแล้วหรือยัง ให้สังเกตจาก keyword ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งครับ คือ plan การทำงานเป็นทีมต้องเริ่มต้นจากการวางแผนก่อน จะทำยังไงดีให้ทุกคนมีแผนงานร่วมกัน ก็ต้องระดมความคิด ระดมไอเดียนะครับ เพื่อให้เกิดแผนงานที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น หลังจากมีแผนแล้วสังเกตได้อีกครับก็คือมีกระบวนการ organize ไหมในการทำงานเป็นทีมครับทำคนเดียวไม่ได้ เราจำเป็นต้องมีคนที่หลากหลาย ก็ต้องมีการ organize ครับ มีการแบ่งบทบาทหน้าที่ใช้ว่าใครทำอะไรยังไง หลังจากมี organize แล้วนะครับ step ต่อมาสังเกตนะครับว่า keyword ที่เกิดขึ้นมาคือ communication การทำงานเป็นทีมต้องมีการสื่อสารกัน ต้องพูดคุยทั้งในมุมมองที่เหมือนกันและแตกต่างกัน โดยเฉพาะมุมมองที่มีความแตกต่างแบบนี้เนี่ยมันแตกต่างตรงไหนล่ะ และมันนำไปสู่การพัฒนานะครับ หรือแนวคิดไอเดียที่มันไปต่อยอดกันได้ไหม หรือถ้าเกิดต่อยอดไม่ได้ ให้มองว่านั่นคือข้อควรระมัดระวังที่เราจะต้องเก็บเอาไว้ keep เอาไว้นั่นเองครับนะฮะมี plan นะ organize communication ไม่พอครับ ยังต้องมีเรื่องของ management performance เราจะบริหารจัดการนะครับในการทำงานตรงนี้ให้มันเกิดผลลัพธ์ได้อย่างไร ถ้าเกิดว่าในการทำงานตรงนี้เนี่ยมีกระบวนการในการบริหารจัดการขึ้นมาแล้วเนี่ยรับรองครับ เข้าสู่การทำงานเป็นทีมนะ อืมยังมีครับก็คือในเรื่องของการโปรโมทโปรโมทด้านอะไรครับ ในเรื่องของความแตกต่างนะฮะความแตกต่างในด้านความคิด เราต้องส่งเสริมครับ ส่งเสริมให้คนคิดเห็นที่แตกต่างกัน ถ้าทำทีมแล้วคิดเหมือนกัน แสดงว่าฮั้วกันครับงั้นเราจำเป็นต้องส่งเสริมให้ทุกคนกล้าที่จะคิด คิดในมุมมองที่มีความแตกต่างกันไปนะครับ ส่งเสริมให้คนรู้สึกว่ามันมีความหลากหลาย อย่ามองไปมุมเดียวกันเสมอ เพราะว่าทีมยิ่งมีความหลากหลายมากเท่าไหร่ และเราสามารถ manage ได้ มันทำให้เกิดคำว่า innovation ไม่พอครับ การทำงานเป็นทีมต้องมีการมอบหมายงานหรือ delegate ต้องมอบหมายให้ชัดเจนว่าใครทำอะไรยังไงหน้าที่ต้องเคลียร์ โดยอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจ ทัชกัน ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ รวมถึงครับ การทำงานเป็นทีม ต่อให้มีแผนดีแค่ไหน ก็ต้องปรับประยุกต์ให้ได้ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ถ้ามี keyword เหล่านี้ มันจะเป็นในเรื่องของนะครับ อันดับแรกคือ plan organize นะฮะ communication นะครับ management ในเรื่องของ performance มีเรื่องของ promote เรื่องของ diversity แล้วก็ different สุดท้ายครับ delegate ด้วยอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจกัน และสามารถประยุกต์ได้ ทั้งหมดเนี่ยครับ ถ้าเกิดขึ้นมี keyword เหล่านี้เกิดขึ้น แสดงว่าเราทำงานเป็นทีมเรียบร้อยแล้วครับ